เอาแสงธรรมฉายส่องมองชีวิต ความถูกผิดชั่วดีมีไฉน ความสงบ วุ่นวายทั้งกายใจ เป็นเช่นไร จงมองดู ให้รู้จริง พระสุนทรธรรมภาณ หรือพระอาจารย์สมชาติธรรมโชโต นามเดิมสมชาติแซ่ลิ่ม เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2504 ที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ก่อนอุปสมบท1 ปี ท่านถือเพศพรหมจรรย์ บำเพ็ญตบะฤาษี ภาวนาแต่เรื่องฤทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อมามีเหตุที่ทำให้ท่านเห็นความไม่มีศีลและความไม่จริงใจของมนุษย์ ท่านจึงมองหาที่พึ่งอันแท้จริง ซึ่งก็คือเนื้อนาบุญขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2527 ท่านได้เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยเป็นนาคอาศัยบวช ไม่มีเจ้าภาพและไม่มีญาติ หลังจากอุปสมบทแล้ว ท่านได้เดินทางไปที่อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปฏิบัติภาวนาตลอดทั้งวันทั้งคืน ท่านเห็นนิมิตหลอน เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จนไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้ ในที่สุด ท่านยอมรับว่าปฏิบัติไม่ถูกทาง กลายเป็นยึดอัตตาตัวตนมานะทิฐิ ท่านจึงเริ่มต้นปฏิบัติใหม่ และแต่งคำกลอนสอนใจตนเองว่า แสนสับสนวุ่นวายคล้ายโรคจิต อยากมีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศ คล้ายประสาทฟั่นเฟือนเลอะเลือนตน ความมืดมนได้ปิดบังแสงชีวิต ประพฤติผิดตามครรลองของหลักธรรม ประพฤติธรรมสำคัญอยู่ที่จิต ถ้าคิดผิดมัวหมองไม่ผ่องใส ถ้าคิดถูกผุดพองไม่หมองใจ ตั้งสติไว้ ให้คุมจิต ไม่ผิดธรรม หลังจากนั้น ท่านได้เดินทางไปยังอำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เพียรปฏิบัติภาวนาอยู่ที่นั่น เป็นเวลาเกือบ2 ปี และจึงธุดงค์ต่อไปที่ วัดบ้านสะพานโดม อำเภอวารินชำราบ ก่อนที่จะย้ายไปอยู่วัดป่าสะพานโดม ซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่มากนัก แล้วจึงย้ายไปจำพรรษาที่เขาสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ก่อนที่จะรับนิมนต์ไปสอนปฏิบัติธรรมที่กรุงเทพอยู่ระยะหนึ่ง ปลายปีพุทธศักราช 2536 ท่านได้สร้างสำนักปฏิบัติแสงธรรมส่องชีวิต ที่อำเภอหินกอง จังหวัดสระบุรี ต้นปีพุทธศักราช 2539 ท่านได้เข้าปฏิบัติภาวนาทำความเพียรในถ้ำมืด เป็นเวลา 16 คืน 15 วัน โดยอดข้าวและมีน้ำเพียง 5 ลิตร ใน 4 วันสุดท้าย ร่างกายขาดน้ำมาก ท่านผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ ด้วยการตั้งจิตนิ่งอยู่ในศีล สมาธิ อธิษฐานให้ ร่างกายนี้เปรียบมาลาเป็นพุทธบูชาถวายพระพุทธองค์ หากต้องมรณภาพ ปีพุทธศักราช 2540 ท่านได้กลับไปพัฒนาวัดป่าสะพานโดม ที่จังหวัดอุบลราชธานี และตั้งชื่อใหม่ว่าวัดป่าสว่างวีระวงศ์ ซึ่งนับเป็นสาขาแห่งแรก ของสำนักปฏิบัติแสงธรรมส่องชีวิต ปีพุทธศักราช 2543 ได้รับพระราชทานเสาเสมาธรรมจักร ประเภทส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา สาขาส่งเสริมผู้ปฏิบัติธรรม จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ต้นปีพุทธศักราช 2547 ได้เริ่มก่อสร้างสาขาแห่งที่สองของสำนักปฏิบัติแสงธรรมส่องชีวิต ที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อรองรับผู้ปฏิบัติธรรมจากหินกองที่มากขึ้นจนสถานที่ไม่เพียงพอ แล้วเสร็จในต้นปีพุทธศักราช ปีพุทธศักราช 2552 เริ่มก่อสร้างอุโบสถที่วัดป่าสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี กำหนดฉลองประมาณต้นปีพุทธศักราช 2554 ปัจจุบัน ท่านดำรงตำแหน่งเป็น ผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดศรัทธาประชากร อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี และเป็นประธานสงฆ์สำนักปฏิบัติแสงธรรมส่องชีวิต ค่ะ ลำดับต่อไปท่านผู้มีเกียรติจะได้รับฟังธรรมบรรยายจากท่านเจ้าคุณพระสุนทรธรรมภาณแห่งสำนักปฏิบัติแสงธรรมส่องชีวิตในหัวข้ออยู่กับมาร กราบอาราธนาค่ะ
ร่วมบุญที่คน ลำโพง
ก่อนอื่น ก็ต้องขอ อนุโมทนากับ ญาติโยมที่ได้มาในวันนี้ทุกท่านทุกคน ทั้งในห้องประชุมใหญ่และก็ห้องประชุมเล็ก และก็ถ่ายทอดไปรอบทั่วแม้แต่อินเทอร์เน็ต สิ่งที่อาตมาต้อง กล่าวชมเชยวันนี้ก็คือ สถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ได้ร่วมกับ ชมรมกัลยาณธรรม วันนี้ อาตมาทราบว่าเจ้าหน้าที่หลายท่าน ก็ทุ่มเทกัน มากพอสมควร ทุกฝ่าย ที่ทำให้หน่วยงานจัดขึ้น ในวันนี้ และก็ สิ่งที่ทำทั้งหมด อาตมาก็กล้าพูดว่า ใช้หัวใจ กับการให้ แล้วก็ทุ่มเทลงไป เพื่อให้สิ่งนี้ปรากฏขึ้นก็คือ ธรรมะของพระพุทธเจ้า ให้ปรากฏอยู่ ตราบเท่านานเท่านานก็ขอโมทนา และโดยเฉพาะโยมศรีนาถประเสริฐภักดี เมื่อกี้ก็ได้ ทำให้อาตมาตื้นตันไปช่วงหนึ่ง รู้สึกเซอร์ไพรส์อาตมา เพราะไม่รู้ว่า จะมีสคริปต์ของอาตมาด้วยวันนี้ ตอนนี้จะมาเข้าถึงเนื้อธรรมกัน คำว่าอยู่กับมารเนี่ย ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า มารกับพระ ไปไหนไปด้วยกัน ทำไมต้องมาใช้ว่ามารกับพระ ไปด้วยกัน ถ้าไม่มีมารก็ไม่มีพระ ไม่มีพระก็ไม่มีมาร ฉะนั้นระหว่างจิตมารกับจิตพระอยู่ในห้วงคิด และอยู่ในห้วงจิตเท่านั้น เราไม่ได้หมายถึงว่า มารคือมีหน้าตาที่น่ากลัว เทพมีหน้าตาที่งดงาม แต่มารพระ เกิดที่ใจ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าตุมเหหิกิจจังอาตัปปังอาคาตโลตถาคตา ปฏิปันนาปโมกขันติชายิโนมาระพันธนา ซึ่งแปลในเนื้อความว่า ชน เหล่าใดเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นผู้ชี้บอกทาง ฉะนั้นผู้ ใดที่ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็จะพ้น เครื่องผูกแห่งมาร